เจ้าสาวผมสวยไหมครับ
สวย
<laughs> ครับ
อ่ะวันนี้ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะวันนี้เป็นเป็นวันแต่งงานของผมนะครับ ก็ทุกคนก็พูดคำเดียวกันหมดเลยว่าเออในที่สุดนะพี่วิน หรือฝรั่งก็
อืม
finally
อื
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าก็ก็ใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันในเรื่องนี้ครับ
ม อืม
แต่ในที่สุดก็เจอคนที่ใช่ แล้วก็มาถึงวันนี้ในที่สุด
อืมคุณพิมพ์อะค่ะเป็นไงคะเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม
ก็ นอนไม่หลับมาหลายวันเหมือนกัน <laughs> ก็คิดว่าน่าจะตื่นเต้นอยู่
อืม
ค่ะ
อ่ะให้พูดถึงงานวันนี้ก่อน
ฮะ
วางธีมไว้ยังไงคะพี่วินคุณ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราก็อยากจะทำง่ายๆเล็กๆด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ทางทั้งผมและก็ทางพิมพ์เองเนี่ยก็มีหลายกลุ่มเพื่อน ตัวผมเองมีทั้งธุรกิจด้วย แล้วก็มีทั้งแขกทางฝั่งบันเทิงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็มาจบที่ที่โรงแรมนี้ก็คุยกันกับ planner ด้วยนะครับ ทีมจากระดาวัน ก็ก็คุยถึงธีมงานก็เราก็ชอบสีเขียวๆ แล้วเราก็ปีลิงด้วยกันทั้งคู่ด้วย ก็เลยจะมีกิมมิคเล็กๆ เป็นลิงกับลิงอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นที่ข้างหลังนี้ได้เลย
ใช่มีลิงสองตัวฮะก็เลยไม้ไม้ป่าป่าให้รู้สึก อบอุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ชอบแบบดอกไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เน้นความมินิมอลเน้นความ earth tone ฮะ
อืมเมื่อกี้ตอนแรกที่พี่วินเล่าบอกว่าค่อนข้างเพื่อนๆค่อนข้างว่าอืม ยินดีมากๆที่เห็นพี่วินสละโสดแล้ว
ค่ะ
คุณพิม พอได้ยินแบบนี้รู้สึกไงคะ
ก็ <laughs> ก็ได้ยินมาหลายคนพูดเหมือนกันนะคะแบบที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันก็คงถึงอายุแล้วแหละ
อืมเจอกันได้ยังไงคะ
โอ้เจอกันในที่ที่ไม่ไม่คาดฝันนะเจอกันในสนามกอล์ฟ
อืม
เนี่ยคือผมก็ไม่ใช่นักกอล์ฟไม่ใช่กีฬาที่เล่นเป็นประจำ พิมเองจริงๆแล้วถ้าบอกว่าเขาเป็นนักอะไรเขาเป็นนักแข่งรถ
อืม
นะฮะแต่ดันมาเจอกันในสนามกอล์ฟ ก็โดยเพื่อนที่ที่เรารู้จักทั้งคู่เนี่ยแนะนำให้รู้จักกันนะ
อืม
แต่เจอก็ไม่ใช่แบบ รักแรกพบไม่ใช่ love at first sight อะไรขนาดนั้นแต่ว่า คุยกัน เป็นธรรมชาติ ฮะ
อืมครั้งแรกที่เจอเขาเป็นยังไงคะ
ก็ ก็เป็นตีกอล์ฟเนาะไป <laughs> ไปแบบว่าเล่นกอล์ฟกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ก็ธรรมชาติไม่มีอะไรเราก็รู้จักเพื่อนอีกคนนึงซึ่งก็สนิทด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เลยคุยกันเหมือน
อืมอืม
ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนยังไม่มีอะไร
อืม ไม่ได้จีบกัน เนี่ยไม่
<laughs> ใช่เหมือนแค่เป็นวันที่รู้จักกันวันแรกเฉย
ไม่ได้แบบมี spark ปิ๊งปังอะไรทันทีไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วใครใครจีบใครก่อน
อ้าว
รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มชอบแล้วอย่างเงี้ย
อืมมันค่อยๆพัฒนาฮะคือมันมันจากการ รู้จักกันมากขึ้นเรียนรู้กันว่าเออ
อืม
สิ่งที่เขาให้คุณค่าในชีวิตเขาสิ่งที่ผมให้คุณค่าในชีวิตผมอะไรเงี้ยแล้วก็ปัญหาชีวิตแล้วก็คุยกันอะไรกันจนรู้สึกว่าเออคนนี้มีค่านิยมที่คล้ายกันกับเรา
อืม
กิจกรรมที่ทำกันก็ทำได้เหมือนกันหลายอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลย เออมันพัฒนาเป็นสิ่งที่ มากกว่าพี่น้องตอนไหนก็ไม่รู้ ฮะ
ๆใช่กลายเป็นแบบ
รู้ตัวอีกทีแต่งงานกันซะแล้ว อืม
กิจกรรมที่ทำนี่คือทำด้วยกันหมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็เลย คงค่อยๆสนิทกันขึ้นจากกิจกรรมมากกว่าเนาะ
อืมฮะ ด้วยสังคมกลุ่มเพื่อนด้วยฮะรู้สึกว่ามันเอ่อไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นก็เลย
อืม
ทำให้หลายๆอย่างมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมัน
คือจากตอนแรกวินาทีแรกคือไม่ได้มี moment ว่าอ่ะสบตาแล้วคนนี้ใช่
โอ้ย ก็
ไม่คือตัวพิมพ์เองยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นนักร้อง
เขา
ตอนแรกที่จะไม่รู้
เราเราไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ใช่ใช่เพราะพิมไม่ได้เป็นคนที่แบบฟังเพลงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมฮะ ก็ก็เป็นจุดที่ผมชอบเขาด้วยว่าเออเขา เขาอาจจะถูกใจเราที่เราเป็นเราจริงๆไม่ใช่ว่าเพราะเรามีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าอืม เราเรารู้จักกันที่หัวใจจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อืม ชอบอะไรในตัวพี่วินคะจริงๆพอหลังจากที่แบบ
ชอบ ความคิดค่ะอืมเขาก็มีความคิดที่ แปลกดีค่ะ <laughs> แต่เป็นเป็นความแปลกแบบที่คนละมุมกับที่เรามอง
ความหมายดี อ่าอ่า
คือแปลกจากตัวเราซึ่งพอไปมองมุมเขามันก็เออจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ค่ะ
ม
ก็ทำให้เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่เราไม่ได้มองมันเป็นเหมือนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าจริงๆเรื่องของความคิดก็มีอันที่แบบว่า ไม่ได้เป็นความคิดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย มุมมองในการ
อืมเดียวกันไหม
ก็
หรือเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อย
นั่น คือผมว่ามันคงแตกต่างกันด้วยอายุด้วย หรือประสบการณ์ชีวิตที่แต่ละคนเจอมาไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้ เออเรามองเรื่องเดียวกันจากอีกมุม
ๆอืม
คนละมุมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พิมพ์คงหมายความว่าเขาชอบมุมที่ผมมอง มากกว่ามุมที่ตัวเองมองมั้งอืม
หมายถึงว่ามัน มันไม่ใช่มุมที่ขัดแย้งกันแต่มันเป็นมุมที่มันเป็นเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
แล้วความคิดเราที่วินอะทำไม ถึงชอบคุณพิม
อืม ผมชอบความ ความ organize ของเขาความเป็นผู้ใหญ่ความคิดอะไรที่ เอ่อค่อนข้างจะเป็นระเบียบมากกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยฮะโดยที่ คือมันเหมือนอีกขั้วหนึ่งเลยอ่ะคือคือผมไม่ชอบเตรียมตัวอะไรมากมายเขาชอบเตรียมตัวเยอะๆเตรียมตัวล่วงหน้ามากๆอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราขาดไปเหมือนกันในชีวิตอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อเขาเขามาสายทำธุรกิจอะไรมากหน่อยส่วนผมเองก็ เป็นศิลปินน่ะ แต่สุดท้ายต้องทำธุรกิจ
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องการคนที่คิดไปในมุมธุรกิจมากขึ้นหน่อยเหมือนกันนะไม่งั้นติดกับติดเจอกันนี่พากันเข้าป่าแน่เลยอะไรเงี้ย <laughs> ฮะก็จะชอบมุมนั้นของเขาแล้วก็เป็นนักกีฬาอีก
อืม
adventure อีกซึ่งผมก็ปกติผมก็เข้าป่าผมก็ปั่นจักรยานออกถนนผมก็ขี่บิ๊กไบค์ผมก็ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
คนนี้มาคือเขาก็ไม่ใช่สาวหวานเลยอ่ะเขาก็มาเป็นแบบเออลุยลุยแล้วก็ ใจถึงยิ่งกว่าผมอีกในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมันดี
อืมขอขออนุญาตถามห่างกันเท่าไหร่คะ
รอบหนึ่งค่ะ ลิงกับลิง
ลิงกับลิงอ่ะเออ
อ๋อ
ฮะ
เหมือนก่อนหน้านี้พี่วินเคยให้สัมภาษณ์ว่าเกือบจะไม่ได้แต่งงานถ้าไม่ได้เจอคนนี้
โอ้โห จะจะออกจากคำถามนี้ยังไงดี <laughs> ฮะเอ่อไม่ใช่เกือบจะไม่ได้แต่งงานไม่ค่อยได้มีความคิด
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยผุดขึ้นมาว่าเออฉันอยากจะแต่งงาน
อืม
อืม
นะฮะ แต่ว่า อืมมันก็ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ดีหรืออะไรยังไงเลยแต่ว่า เรามักจะมองภาพตัวเองไปในอนาคตแล้วเราก็ เห็นว่าเออสิ่งที่เราทำหลายๆอย่างเนี่ย มันมันหลากหลายมากจนการที่จะเห็นภาพอีกคนหนึ่งคู่กับเราไปตลอดในทุกๆเรื่องนี้มันก็แอบยากอะไรเงี้ย
อืม
แต่กับคนเนี้ยมันมันดูเหมือนมันเห็นภาพว่าเขา ไปด้วยกับเราได้แทบจะทุกๆเรื่องเลยอะไรเงี้ยฮะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เราอยากแต่งงานด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความคิดนี้เลย
อืม อืม น่าจะเป็นความธรรมชาติ ฮะแล้วก็ ไม่ใช่ธรรมชาติจนเราไม่เปลี่ยนแปลงแต่น่าจะเป็น เอ่อไอ้จุดที่เป็นธรรมชาติดีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานแต่จุดที่มันไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นจุดที่เออฉันอยากจะดีขึ้นเพราะฉันรู้ว่าฉันเปลี่ยนให้เธอแล้วอ่ะฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราอยู่คู่กับคนนี้แล้ว มันมีแต่เรื่องที่ดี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 ขึ้นไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืมมันไม่ใช่ง่ายอะครับมันก็เจอปัญหาเยอะแยะเหมือนกับทุกๆคู่แหละแต่ว่า
อื ม
ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราสู้ ให้ผ่านพ้นเรื่องปัญหาไปแต่ละเรื่องได้เนี่ย อีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันมันสวยงามอะ
อืม
เมื่อเมื่อเราพ้นมันไปแล้วอะไรเงี้ยฮะ
รู้สึกยังไงคะลงแชมป์มากนะคะ
อืม
ก็ ซาบซึ้งค่ะ
อืม
เคยรู้มาก่อนไหมคะว่าเขาไม่เคยมีความคิดเรื่อง
รู้รู้มาก่อนอยู่แล้วค่ะเขาก็พูดอยู่เรื่อยๆแหละเหมือนเล่าให้เพราะเราจะคุยกันทุกเรื่องแล้วเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ คุยเรื่องอดีตคุยเรื่องความคิดคุยเรื่องอนาคตกันอยู่แล้ว
อืม
อืม
พี่พิมพ์ทำไมถึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกับพี่วินล่ะเพราะว่าผู้หญิงเรื่องแต่งงานมันใหญ่มากเนาะสำหรับสำหรับชีวิต
ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า ก็ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่คบกันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ ค่อนข้าง support เราได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์เรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ผ่านด้วยกันมา อย่าง ราบรื่น
อืม
<laughs> แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องกิจกรรมต่างๆที่เราทำด้วยกันจะเป็นออกกำลังกายจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าแบบไปเล่นสกีกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราทำไปเรื่อยๆจนแก่เนี่ยคนนี้เขาก็ทำไปกับเราได้เพราะว่ามันเป็นความชอบที่เขาชอบด้วยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราเฮ้ยต้องเล่นด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเออเขาชอบเออมันไม่ได้ฝืนก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้ฝืน
อืมเราเข้ากันได้เกือบทุกมุมเลย
ที่เล่ามาคือเหมือนใช้เวลาอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันเยอะ
เยอะนะครับก็
เยอะ เยอะมากเหมือนมันกลายเป็นแบบ
อืมก็ตัวตัวติดกันมานานมากๆแล้วเหมือนกัน
เราแบบเล่นกอล์ฟกันไปเที่ยวต่างประเทศเล่นสกีหรือจะไปเล่น แบบสกีน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรากิจกรรมเราแบบค่อนข้างเดินป่าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนกันเลยไปด้วยกันตลอดเลยไม่ได้ไม่ได้มีใครต้องแบบเออเดี๋ยวฉันจะไปทำอันนี้นะเราแยกกันอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบเราไปด้วยกันได้ทุกที่
เหมือนกัน อืม
อืมแล้วอย่างเรื่องของเจนแกปนะคะเมื่อกี้บอกว่าอายุห่างกันก็รอบนึงเลย
ค่ะ
ส่วน
เขาแก่แดด
ไม่ไม่คนนี้ติงตอง <laughs>
<laughs>
คนนี้เขาเด็กกว่าอายุเขาบอกว่า
อ๋อ
อ่าโอเคพูดได้ดี
เด็กเด็กกว่ายังไง
พูดดี
ไม่ทุกครั้งเลยเขาจะบอกว่าพี่ไม่คิดเลยว่าพี่สี่สิบแล้วพี่ยังคิดว่าพี่ยี่สิบอยู่
อ๋
อ่า
อื
อ
ม
<laughs> อายุไม่ใช่ปัญหา
อืม
ในช่วงก่อนหน้านั้นมีไหมที่ต้องปรับจูนกันเรื่องแบบ ความต่างนี้
เออก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องอารมณ์
อืม
เรื่องความคาดหวัง เพราะว่าผมว่าพออายุน้อยเนี่ยมันก็จะมีความ แฟนตาซีโลกสวยอยากให้อะไรอะไรมันเป็นไปอย่างที่ตัวเองฝันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในอุดมคติของเขาว่าเออเรื่องนี้นะถ้าเป็นแบบนี้ต้อง มันจะต้องดีแน่ๆเลยแต่ชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
อืม
คือบางอย่างเราก็ต้องยอมผิดหวังบ้างอะไรบ้างเพื่อให้คนสองคนยังเดินไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
แล้วหลังหลังจากนี้
วางแผนไว้ยังไงคะ
ยังไงดีจะมีเบบีเลยไหมยังไง
อืม
อืมแค่นี้ผมรู้สึกว่าผมก็ออกมาจาก comfort zone ตัวเองมากแล้วเหมือนกัน
อืม
นะคือแต่ว่ามันก็ใช่ว่ามันจะไม่มีหรอกครับ
อืมอืม
อ่า
คือคือแน่นอน คือผมรู้สึกว่า ขั้นขั้นที่หนึ่งตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวขั้นที่สองก็คือมีทายาทเนี่ย
อืม
ก็ น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าปิดประตู นะคือตอนนี้เราก็คุยกันแล้วเราก็พยายามชั่งน้ำหนักว่าเออมีหรือไม่มีดี
อืม
มันมันก็ เราเคยคุยกันว่า เออไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบด้วยเนาะ พิมพ์อาจจะไม่อยากมีไปสักเจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะแต่แต่ผมอาจจะน้อยกว่าเขาสักสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมแต่ตอนนี้อาจจะด้วยเสียงเชียร์ของผู้ใหญ่ที่มาในงานวันนี้ทุกคนก็อวยพรว่าเออลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ชักจะเริ่มจะ อ่อนอ่อนแอลงไปนิดนึงแล้วเหมือนกัน
จะได้คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม
คุยกันค่ะใช่
อืม
เจ้าสาวความคิดเปลี่ยนอยากจะมีเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็อาจจะเหลือสักห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
สิบโอเค
<laughs> เห็นไหม
เอ้ยเออ
นี่นี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ
เออ
อะอะไรทำให้เราไม่ไม่อยากมีหรือว่ายังไม่พร้อมเลย
อืมก็อาจจะคิดว่าเรายังไม่พร้อมมั้งค่ะใช่
อืม
อืม
หมายถึงว่าอาจจะยังไม่พร้อมเร็วๆนี้แต่ถ้าอนาคตก็
อืม
ใช่เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ
อืม
โลกมันน่าจะอยู่ยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีแบบทั้งมลพิษทั้งคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเราก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเขาเกิดมาจะได้อยู่ใน
อ๋อ
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมที่ดีหรือเปล่า
อืม
อืม
อย่างพี่วินก็เหมือนกัน
อืม คืออาจจะหวงอิสรภาพนะฮะแต่ว่าตอนนี้หวงน้อยลงเยอะมากแล้วครับ
อืม
นะฮะคือคือแต่ก่อนเราก็ยังยึดติดในในรูปแบบการใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนาะ คือเวลาเป็นของเรากับของคนรักเราอย่างเดียวแล้วก็กิจกรรมที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วพออยู่บนโลกใบนี้มานานสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออความสุขของเรามันก็มันก็วนอยู่เท่านี้แหละขึ้นขึ้นลงลงของมันไปอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มอยากจะมี รสชาติใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างวันนี้มีการแต่งงานเนี่ยก็เป็น เป็นจุดที่ชีวิตไม่เคยเดินมาถึงเลยในความสัมพันธ์นะก็ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงผมก็บอกกับพิมพ์ว่า เออผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับการแต่งงานเท่าไหร่แต่ผมตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เพราะผมไม่รู้เลยว่าชีวิตหลังการแต่งงานนี้มันคืออะไรความคาดหวังมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ก็ในที่สุดแล้วก็คนสองคนก็ทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ
อืม
อืม
อืมฮะ
คิดไว้ไหมครับว่าหลังจากนี้จะเจออะไรที่เราแบบอุ้ยคิดถึงมัน
อืมน่าจะอยู่ที่ความคิดตัวเองเท่านั้นเลยที่เหมือนกับเราไปท้าทายตัวเองเยอะไป challenge ตัวเองเยอะว่าเออมันต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้หลังจากที่เราเป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรเงี้ยครับถ้าถ้าเราพยายามทำใจนิ่งๆ
อืม
ใจเย็นๆก็ก็น่าจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะ
อืมแสดงว่าทั้งคู่เป็นคนที่น้ำกับน้ำมาเจอกันได้ไหมหรือว่า
อืม อืม
ยังไงดี
พี่เป็นน้ำไหม
หรอ
นี่ก็ไม่ใช่น้ำนะก็เขาก็เขาก็ร้อนเหมือนกัน
อืม
นะอืมใครใครขึ้นก่อนใครเท่านั้นเองแต่ไม่ค่อยได้ขึ้นพร้อมกันขนาดนั้นอืม
อ๋อ อืม
มีคนขึ้นก็จะมีคนลง
ใช่
มีคนที่ขึ้นไม่เท่า
อาจจะเป็นไฟ อันน้อยกว่าเออเราก็ต้องยอมเขาอยู่ดี
อะไรอย่างนั้นครับนะฮะใช้ไฟดับไฟ
อ๋อแล้วมันจะออกมายังไงคะ
อ๋อ
วอดวายหมดเลย
อบอุ่นอบอุ่น
แต่เป็นคู่ที่ขยับสถานะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือจากที่แบบอ่ะเป็นพี่เป็นน้องที่รู้จักกันมาเป็นแฟน
ค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ฮะ
ช่วงเวลาที่
ผมผมว่าไอ้ตัว พื้นฐานของของความสัมพันธ์ของเรามันค่อนค่อนข้างพัฒนาทีละนิดทีละนิดมันเลย ผมรู้สึกเองนะว่ามันมันค่อนข้างเข้มแข็งอ่ะ อืมแล้วก็ไอ้ตัว ตัวหลักการที่ผมตั้งเอาไว้ว่าเออผมอยากจะเป็นเพื่อนกับพิมพ์ให้ดีที่สุดอยากจะพูดกันทุกเรื่องอยากจะเอ่อสุดท้ายแล้วเมื่อความหวือหวา ที่เหมือนกับปิ๊งปังมันมันหมดไปเนี่ยเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่เพราะว่าเนี่ยผมปีนี้อายุสี่สิบห้าเพื่อนผมหลายๆคนคบกันมา สามสิบสี่สิบ ปีอย่างเงี้ยเขายังอยู่กับผมเลยอ่ะในขณะที่
อืม
แฟนหรือความสัมพันธ์ฉันคนรักเนี่ยอื่นๆเนี่ยมันมันจบไปตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะ
อืมอืม
ผมก็อยากจะมีเพื่อนอย่างนั้นแหละ
อืม
ที่อยู่ใกล้ๆกับผมตลอดไปถ้าเป็นไปได้นะ
อืม ท้ายพี่วินมีอะไรอยากจะบอกพี่พิมพ์ไหมคะแล้วก็พี่พิมพ์มีอะไรอยากจะบอกพี่วิน
โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
สักหนึ่งแมตช์ค่ะ
อืมก็ ถ้าไม่รู้ว่าตอนนี้รักก็ไม่รู้ว่าตอนไหนละฮะอืม
อืม
ก็เอาเป็นว่า เออเหมือนกับเพลงขายของเล่นแล้วกัน
อืม
คือผมก็มองว่าพิมพ์คือแสงสว่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม
อืม
นะฮะคือในในช่วงที่ผมรู้สึกว่าเออผม เริ่มจะ งงกับชีวิตและไม่รู้ว่าเออจุดหมายปลายทางของเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็รู้สึกโชคดีที่ มีพิมพ์เข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้เป็นเป็นเป้าหมายเป็นจุดหมายใหม่ ว่าเออเราแค่มีคนคนนี้อยู่ด้วยกันข้างๆแล้วเราก็เดินไปในอนาคตไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็แล้วแต่แต่แค่มีกันและกันมันก็เป็นความสุขและเป็นเป้าหมายชีวิตที่ ไม่เลวนะสำหรับผม อืม อืม
ก็ เอาสั้นๆละกันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะทุกข์หรือว่าสุขจะทะเลาะกัน หรือไม่ทะเลาะกันเราก็จะจับมือกันอย่างนี้ ไม่ปล่อยมือกัน
อืม
อืม
ขอพูด
นะ
เมื่อกี้พี่วินพูดเขาว่ามีเพลง
ปล่อยเพลง
อ่า
ใช่
ใช่แสงสว่าง
ใช่ครับเนี่ยคือ คือช่วงนี้เอาแสงสว่างมาเปรียบกับหลายๆเรื่องหน่อยเพราะว่ากำลังจะมี ซิงเกิลใหม่
อืม
นะครับซึ่งเกิดขึ้นวันนี้เลยเดี๋ยวจะปล่อยเพลงใหม่ด้วยนะครับในวันที่ ในในช่วงเวลาที่บ่าวสาวเดินเข้าห้องเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ ทางค่าย Spicy Disc เองเนี่ยจะปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ของผมนะครับ ก็ในนาม Sqweez Animal แหละนะครับชื่อเพลงว่าแสงสว่าง
อืม
ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะแล้วก็เขียนให้เจ้าสาวคนนี้โดยเฉพาะชื่อเพลงว่าแสงสว่าง ก็อยากจะฝาก ให้กับคู่รักทุกๆคู่ไว้ได้ฟังกันด้วยกันแล้วกันครับ
อืม
spoil สั้นๆ
สปอยสั้นๆเป็น
สักหนึ่งท่อน
ได้ไหมท่อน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 ได้ไหม
เพลง
แค่ teaser
ท่อนเอาเอาเอา
นี่น่าจะเป็นเพลงเพลงรักเพลงเพลงรักที่สมหวังเพลงแรกของ Sqweez Animal เลยเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆครั้งผมไปร่วมงานแต่งเนี่ยผมไม่รู้จะร้องเพลงอะไร ต้องพยายามเอาเพลงตัวเองมาบิดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นมงคลกับบ่าวสาวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพลงนี้ก็อีกหน่อยน่าจะเป็นเพลงที่ได้ได้ร้องในงานคนอื่นๆบ้างนะครับ ก็ เออ
ในเมื่อเพลงนี้แต่งให้คนนี้
ท่อนไหนดี
ครับก็ประมาณเหมือนแสงสว่าง
ลองลอง
ส่องที่ปลายทางเมื่อฉันได้พบเธอ เรื่องราวที่ผ่าน คืนวันที่ยาวนานแต่เราก็ได้เจอ ประมาณนี้ได้ไหมครับ
อื มได้ฟังอีกที
เย็นนี้ครับสองทุ่มครับ
อ่า
เดินเข้ามา
ใช่
ประมาณสองทุ่ม
นะฮะ
จะร้องที่นี่ที่แรกด้วยไหมคะในงาน
ร้องที่นี่ที่แรกเลย
อ่ารอรับชม
อืมครับขอบพระคุณมากเลยนะ
บ๊ายบายขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบ
ครับทุกคนเลยฮะ
ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่วินกับคุณพิม คบกันมานานแค่ไหน
เอาเหรอ
สามปีกว่าค่ะ
สามปี
โอเค
ขอ insert นิดนึงนะคะ
ได้เลยเอาเหรอ เอาเหรอจริงป่ะเอาโอเคโอเค ถ้าทาง
อ๋อ
เจ้าแม่เขาโอ้โหเห็นไหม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 
โอเค คนมีคู่เขาถือไม่ได้อะค่ะ
อืมของร้อน
ของ
ไม่ใช่เอามานี่พี่พิมทำให้
เออมัน
สะท้อน อืม
ดูให้กล้องตรงนั้นก่อนก็ได้
อืม
เอาตรงกลางก่อนนะคะ
อ่ะ
โอเค
มีมาใหม่อีกค่ะ